ทุกคนครับเด็กหัดแบดมาถึงแล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราพา parplearn
ลุ้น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 
อันนี้มาจีบหรือมามาจ้องมากินนะ
โอ้วันนี้หนักนะเนี่ย มาไกลไหม
จากสายไหมวัชรพลนะคะไกลไหมอ่ะ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
คนโชคใหญ่สิ่งและหลง
ก็อยู่ใน อยู่ใน
ปกตินี่สเต็กเขาจะกินแค่กระเทียมกับพริกไทยมาก
ไม่เสียรสชาติใช่ไหมคะ
ทำเป็นว่ะ
ไม่เสียครับไม่เสียเลยครับ
เออพริกไทยไม่ต้องหมุนครับเขาเทลงมาเลยครับ
ฮะ มันมันออกว่าคะเนี่ย
โอ้
และผู้ที่ได้ที่หนึ่ง
เอาแล้ววะ
ในการจีบพาครั้งนี้
ได้แก่
เราอยู่กันที่ร้าน Mister French ผู้เข้าแข่งขันของเราตอนนี้ไปอยู่ด้านนอกไม่รู้ว่าแขกรับเชิญของเราเป็นใคร
แขกรับเชิญของเรานี่แบบ
แต่มันเราความแอะ
เออเอออะ
ไอ้เอามันต้องต้องเตี้ย
ขึ้นรูปให้ดูนะ
เราไปนั่งรอเขาที่โต๊ะดีกว่าเรารีบไปนั่งที่โต๊ะดีกว่าเขามาแล้วเฮ้ยในขณะที่เรากำลังเพลิดเพลิน
โอ
เฮ้ย้ ฮะ ก็ใจมันหายหลายหลายหลาย เชิญครับเชิญครับ
อืมตาย
ดูแลอย่างดี
เชิญนะครับดูแลอย่างดีครับบริการทุกประดับประทับใจครับ
แล้ว เขาอยู่ในโซเชียลบ่อยครั้งมาก
ไม่คิดว่าฝันที่จะได้เจอโอ้ตายแล้ว
บอกเลยว่าตัวจริงน่ารักกว่า เอ ไอ อย่างนั้นเนี่ย
จริงจริงคำถามประจำรายการของเราครับถ้าในโลกนี้เหลือผู้ชายอยู่แค่สองคนต้องเลือกสักคนหนึ่งเพื่อไปแบบอ่ะดำรงเผ่าพันธุ์ในโลกหน้าต่อ
ต้องเลือกหนึ่งคน
จะเลือกใครครับ
ต้องเลือกใช่ไหมต้อง
ใช่ครับใช้คำว่าต้องเลือกใครครับ
เลือกตากล้องได้ไหมคะถ้างั้น
เอาอีกแล้ว
ดูเขาน่ารักดีเนี่ย
ผมอย่างเงี้ย
มึงนี่เป็นตัวขัดลาบจริงๆไปออกรายการพี่โอ๊ตด้วยนะ
หมายถึงไปถามใครก็จะ เลือก ก็มาดิครับ
เออใช่ปะตอนนั้นอะไหนครับ
ก็มาวันนี้ก็จะมาจีบใช่ไหมคะ
อุ้ยแต่ไม่ใช่พวกผมนะโอ้ผู้แข่งขันทั้งสามคนของเราใน อี พี นี้บอกว่าเขาเตรียมตัวมาอย่างดีมากพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอโทรไปหาผู้แข่งขันของผมก่อนว่าเขาพร้อมไหม
เหรอครับพี่
ผู้แข่งขันครับเป็นยังไงบ้างครับทางนั้น
ตอนนี้ผมกระวนกระวายมากเพราะว่าข้างนอกอะอากาศค่อนข้างร้อนครับแล้วก็ข้างในผมจะเข้าไปซื้อเครื่องดื่มเย็นๆแต่ทีนี้ก็ยังไม่ถึงเวลา
<laughs> คุณไม่มีเครื่องดื่มเผชิญความกล้าเหรอครับ
เขาขายห้าโมง
<laughs> งั้นคุณต้องส่ง
ตัวแทนหนึ่งคนใครก็ได้
เออคุณไปตัดสินใจกันเอาเองและเดินเดินขึ้นมาเลย
ครับผมผมผมเลือกกันไว้แล้วครับผม
โอเคแล้วคุณขึ้นมาเลยครับ
เจอใคร
แต่เขาไม่รู้ใช่ไหมคะว่า
เขาไม่รู้ครับ
ไม่รู้ว่าใครมา
แขกรับเชิญเรามาหาคนไปก่อนดีกว่า
หน่อยออกเหมือนเดิมแปลกประหลาดคือคนสุดท้าย
คนสุดท้าย
น้อย
ออกคนสุดท้าย
ออก โอ้คนสุดท้ายแล้วเป่ายิง
เป่า จุบ
โอ้โห
คนสองว่ะ
คนแรก โอ้โห
โชคดีน้อง
แม่งประหม่าวะอย่างน้อยคนแรกก็ดีหรือว่าเข้าไปตากแอร์ข้างนอกมันร้อน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาโอ้โห ตัวจี๊ดมา
เยอะเยอะเยอะ
เป็นไงครับอุ้ย ถ้าคุณพร้อมนะครับ
พร้อมครับพร้อม
คุณเดินเอากล้องมาให้ผมครับอย่ามองนะครับ
เฮ้ย
เชิญมาได้เลยครับ
เชิญครับ
แผ่นหลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเวฟนะครับ
ค่ะ
อาหารอยู่ไหนเอ่ย
ไออาหารอยู่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวรออาหารแป๊บนึงก่อน
โอเคได้เลยครับ
อันนี้คือมาจีบครั้งแรกนี่ให้หอยเลยเหรอ
เฮ้ย
ชอบชอบหอย
เฮ้ยเราทำเขาเสียความมั่นใจหรือเปล่า
โอ้ยสบายมากครับโอ้โหน้องคนนี้เขาแข็งแกร่งครับชิวๆนะ น้องคนนี้เขาแข็งแกร่งครับ
ปกติเจอคนสวยแบบอย่างนี้ไม่ได้เลยมือจะสั่น
ไม่ค่อยได้เจอไหมคะไม่ค่อย
ใช่ครับไม่ค่อยได้เจอคนสวยอย่างนี้เท่าไหร่เลย
ไม่ใช่จีบมาหลายคนแล้ว
ไม่ไม่มีไม่มีขอบคุณครับ
เต็มที่นะครับผมจะไม่พูดนะผมจะไม่
ขอแบบแก้วหน่อยครับปกติดื่มไหมครับ
อ๋อนิดหน่อยค่ะเนี่ย
ลุ้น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 
อันนี้มาจีบหรือมามาจ้องมากินนะคะ
โอ้วันนี้หนักนะเนี่ย อยากทานอะไรก่อนไหมครับ
เนี่ยค่ะมาจานแรกเนี่ยค่ะหอย
หอยเลย
ใช่ไหมคะ ชอบผู้ชายแบบแกะให้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีปัญหาครับผม
แกะในจานอย่างนี้เหรอ
ไม่เราเราแหวกก่อนเราเราเราต้องแหวกหอยก่อน
เกรงหรือเปล่าคะเนี่ย
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เครียดไหมคะ
ไม่เครียดครับตื่นเต้น เชฟ
เพียวๆเลยอะค่ะ
เรียกว่าอะไร
หอย อ่ะอันนี้เมนูอะไรครับ
ถ้าตัวนี้จะเป็น brick mussel and fry ครับ จะเป็นหอยเป็นหอยแมงภู่ฝรั่งเศส
ก็อันนี้แหลม
ใช่
แหลมเนื้อแกะ
ไม่ใช่แหลม
แหลมเนื้อแกะ
ไม่ใช่
ใช่ไอ้ไม่มีความรู้ก็ไปเถียงคนมีความรู้อีก
ปกติกินพวกแกะพวกอะไรไหมครับกินได้
ชอบค่ะชอบมาก
แรงด้วย
อ๋อขอบคุณค่ะ
พูดน้อยไปไหมฮะพอไม่ได้กินเบียร์คุณตื่นเต้นนะฮะ
ทางการ
ผมไม่เป็นตัวเองเลย
ตัวเป็นทางการขวดนี้
เราลองกินอ่า dessert ก่อนนะครับ
ไม่รู้ด้วยเอาช้อนไหน ใช้ได้ว่ะ
ถูก
แสดงว่าจีบมาบ่อย
ไม่ไม่
ใช่ไหม
ผมเป็นคนเอาใจเก่ง
เดี๋ยวเล่นเล่นสูง
ไม่เราต้องแบบให้เกียรติเขานิดนึง
เพิ่งเจอกันครั้งแรกไง
ใช่
ใช่ไหมอืม
เต็มแขนเลยไอ้เวฟเต็มแขน เร็วเอาทิชชู่มาไอ้เวฟต้องหกเต็มแขนมาแล้ว
ถุงเท้าของถุงเท้า
ใช่
มือมือสั่น
เอ้ยหันมามองหน้ากูอีก มึงมองขิงทำไมเนี่ย
อันนี้เก็บเก็บกลับบ้าน
คุณเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับโอ้ยแผนมันแยบยล อี พี นี้แผนมันแยบยลมากชอบชอบชอบไอเดียหกใส่มือนะแอบจับมือ
ก็ ก็ วันนี้ผมไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ก็มีอะไรที่แบบ dead air บ้างอะไรบ้างก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าวันนี้มันเจอคนสวยมาก และเป็นห้านาทีที่มีค่า ถ้าวันไหนผมรู้สึกว่าท้อหรือว่าเครียดเดี๋ยวผมจะนึกถึงห้านาทีตรงนี้
หมดเวลาครับโอ้โหคุณหมดเวลาคุณห้ามพูดอะไรต่อแล้วลุกไปนั่งตรงนู้นครับครับ
ปล่อยตัวเอง
ถือว่าคนแรกผ่านไป
เขาดูแบบน่ารักดีแต่ก็ดูเก่งๆอยู่อาจจะอาจจะเป็นเพราะว่าเนาะครั้งแรก
แต่อย่าเพิ่งตัดสินเพราะยังมีสองคนที่เราต้องเลือกตามไว้ในใจคะแนนตามไว้ในใจเดี๋ยวไปเจอคนที่สองกันครับ
คนสองก็ไม่รู้ว่าจะได้ที่เท่าไหร่แต่ก็ ทำให้เต็มที่ไม่โหลก็พอโหลคือกันเมื่อกี้เวฟไปก็ผมว่าเวฟก็ประมาทเวฟก็สั่นเวฟเป็นตัวของเวฟอยู่แล้วเวฟน่าจะไม่ค่อยกล้าเรื่องผู้หญิงเท่าไหร่อยากให้ทุกคนไปติดตามเอาใจช่วยผมแล้วกันแฮชแท็กทีมนิวใครเชียร์เวฟก็แฮชแท็กทีมเวฟใครเชียร์พี่กายก็แฮชแท็กทีมกาย
โอ้โห ตัวนี้ด้วย
ตัวนี้ด้วย
สวัสดีนนทนนท์
ไม่เคยเจอเหมือนกันเนี่ยตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ย
คุณเท่าแขกรับเชิญผมตื่นเต้นนะครับ
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วพี่ อุ้ยตื่นเต้นเลย
ทันทีที่คุณนั่งเก้าอี้นี้เวลาจะถูกเดินไปทันทีนะครับอย่าแอบมองนะครับ โอเค
อันนี้แม่ให้มาอันนี้แม่ให้มาคุณแม่ให้มาเหรอคะสร้อยเนี่ย
ซื้อมาเอง
ไหนขอดูมือหน่อยฮะ
น้อยน้อยกว่าเดิมน้อยกว่าเดิม
ถือว่าของจริงสั่นมือสั่นด้วย ไปจีบสาวไม่มือสั่นทุกคนเลย
ผมแนะนำตัวนะ
ค่ะ
ชื่อนิว
ชื่อพานะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ มาไกลไหมครับ
จากสายไหมวัชรพลนะคะไกลไหมอ่ะ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
คนโชคดีสีไม่หลง
อยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะ
เป็นเด็กต่างจังหวัดครับมาทำงานกรุงเทพเป็นคนจังหวัด
กรุงเทพ
อ๋อเป็นคนจังหวัดกรุงเทพเลยงั้นเวลาไปเที่ยวที่ไหนผมก็สามารถถามพาได้
มาถึงเจอครั้งแรกนี่ชวนไปเที่ยวเลยเหรอ
อยากรู้สถานที่มากกว่าว่าที่ไหนน่าไป
มาแรงเนอะมาเร็ว ชอบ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 ไปที่ไหนอะคะ
ถ้ากลางวันเหรอครับชอบไปสถานที่ที่แบบถ่ายรูปสวย
เวลาผ่านไปสองนาทีคุณยังไม่ได้ทานอาหารเลยนะครับ
ๆนี่พาอยากกินอะไรก่อนไหม
แซลมอนก็ได้ค่ะ
แซลมอนครับ
ปกติชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
ชอบแบบพาเลย
เฮ้ย พูดอย่างนี้กับทุกคนปะเนี่ย
ไม่ทุกคนครับพาคนพิเศษ
เขากำลังจ้องเซ็ตหยอกคุณอยู่นะ
คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
เขาหลอกคุณพลาดอยู่นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะไม่ไม่ใส่ซอสให้หน่อยเหรอคะ
เอาไหนครับ
ไอ้แก๊งนี้แม่งพอไม่มีเบียร์แม่งฟอร์มตกกันหมดเลยอะ
โทษนะครับ
สามนาทีผ่านไปครับ
เป็นไงบ้าง
นุ่มดีค่ะ
ตั้งใจสั่งมาให้พาเลย
รู้ใช่ไหมคะว่าชอบหรือว่าฟุกสั่งมา
ถือว่าเป็นพรหมลิขิตแล้วกันครับที่จานนี้มันดันมาคู่กับผมพอดี
คุณเหลือแค่หนึ่งนาทีนะครับโอ้โหคุณอืดอาดช้ามากเลยนะวันนี้
ช้าแต่ชัวร์พี่ ช้าแต่ชัวร์
เอาเนี่ยค่ะตรงส้มแล้วก็เอาไอติมด้วย
ได้
เอ๊ะสั่งมากไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับทำให้ได้ทุกอย่างครับ
ผมไม่รู้เลยนะฮะว่าสองคนแรกนี่ใครจะห่วยกว่ากัน
ไม่กินเหรอคะไม่ไม่หิวอะคะ
หิววันนี้มากกว่า
คุณเหลือยี่สิบวิสุดท้ายครับ
ปกติถามหน่อยได้ไหมว่าชอบคนแบบไหน
ชอบผู้ชายที่ดูจริงใจอะค่ะดูแบบว่าสุภาพมองตาแล้วรู้ใจอย่ามองใหญ่เลย
อยากมองนานๆ
เก้าแปด
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับไว้รับผมไว้พิจารณาคน
เดี๋ยวคิดว่าเป็นคะแนนในใจ
โอเคครับ
หมดเวลาแล้วค่ะเนี่ย
หมดเวลาเองผมให้เองเลยเนี่ยยังไม่ถึงศูนย์เลยคุณไปนั่งรอครับเฮ้ยวันนี้เสียฟอร์มแล้วเราอ่ะ
ไม่อยู่
บอกเลยว่าแต่ละคน มีสไตล์ที่ห่วยแตกแตกต่างกันออกไปแต่สิ่งหนึ่งคือพาคงชอบจริงๆแหละครับคืออันนี้ใช่ไหม
อาหารเขาอร่อยไงอาหารเขาอร่อย
อร่อยอาหารอร่อยมากคนที่สองผ่านไปอย่าเพิ่งตัดสินใจย้ำอีกครั้งอย่าเพิ่งตัดสินใจ
คนสุดท้ายผมบอกเลยเป็นลูกศิษย์ผม
คนสุดท้ายเด็ดสุดใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปเจอกันคนที่สามคนสุดท้ายลูกศิษย์ปอน
ใกล้จะถึง มันถึงตาผมแล้วแหละแล้วผมคนสุดท้ายอีกแล้วแต่ครั้งนี้ผมจะรวบรวมสติไม่ตื่นตอนจีบมาเนี่ย Snoop Dogg นะเว้ยส่งกำลังใจมาให้ผมด้วยในการจีบแต่ละครั้งพิมพ์มาบอกก็ได้นะว่าแบบว่าต้องจีบยังไงอะไรยังไงพิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้ก็ลองลองดู
มาแล้ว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 เฮ้ยมีความมั่นใจเขาเดินเต้นมาเลยว่ะสวัสดีครับน้องชายหยุดก่อน
ครับพี่ชาย
เป็นไงบ้างครับ
วันนี้โอเคกว่าครั้งก่อน
มึงก็พูดเยอะตลอดตอนมึงเดินมายังไม่เห็นหน้าเขาอ่ะ
โทษนะฮะพ่อคุณอยู่ฟาร์มโชคชัยเหรอฮะหรือหรือยังไงฮะ
นี่เป็นคอนเซ็ปต์ครับลายวัว
ลาย
มันมีชื่อคอนเซ็ปต์กางเกงอยู่
คอนเซ็ปต์อะไรฮะ
อยากเป็นเหยื่อให้เสือฆ่า
คุณตรงใช้ห้านาทีสุดท้ายในชีวิตของคุณ
ห้านาทีสุดท้ายของวันนี้
โอเคพร้อมไหมครับคุณพูดดังๆว่ารัก Mister French แค่ไหนครับ
รัก Mister French
โอเคครับ
โอเคครับ
เออ
ลูกเล่นมันเยอะ
โอเคครับโอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮิปฮอปเลย
อ่าครับวันนี้ก็ตั้งใจแต่งอย่างนี้มาให้เพื่อประทับใจ
กางเกงลายวัวลูกวัวลายวัว
ใช่ครับเป็นลูกวัวแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่าอันนี้คุณพาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้แนะนำตัวก่อนในชื่อกายนะครับน่าจะเป็นพี่ๆของสองคนนั้นน่าจะเหนือกว่านิดนึงผม
ทำไมมาสายกว่าคนอื่นเขาอะคะ
อ๋อพอดีก็รออยู่ข้างล่างด้วยอะไรเงี้ยให้เกียรติน้องๆก่อนอะไรประมาณนี้
ออกมาจากฟาร์มแล้วมานี่เลยเหรอฮะ
ออกมาจากฟาร์มแล้วก็มานี่เลยพอดีช่วยพ่อขุนวัวเพิ่งเสร็จ
ยกมือดิยกมือขึ้นดิ
ไปเสร็จ
สั่นอีกแล้วนะคุณสั่น
ไม่ได้สั่นครับไม่ได้สั่นขนาดนั้นครับ
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
อ๋อแอร์ค่อนข้างที่จะเอาผมไม่อยู่
แอร์เขาเย็นนะ
แอร์เขาเย็นครับแอร์เขาเย็นแต่แบบเวลาเจอคนที่สวยแล้วผมค่อนข้างที่จะประหม่านิดนึงครับ อันนี้เนื้อครับผม
ต่อไปจิ้มไม่จิ้มน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ปกตินี่สเต็กเขาจะกินแค่กระเทียมกับพริกไทยมาก
ไม่เสียรสชาติใช่ไหมคะ
ไม่เสียครับไม่เสียเลยครับ
พริกไทยไม่ต้องหมุนครับเขาเท
มันมันออกมาคะเนี่ย
เขา
ไป
เขาไม่ต้องหมุนเขาไม่ต้องหมุนเขาเทลงครับ
อ๋ออ๋อ
เป็นมุกใช่ไหมคะเนี่ยเป็นมุก
ใช่ครับใช่ครับอันนี้อาจจะดูว่าแบบไม่ค่อยเซียนเรื่องเนื้อปกตินี่สเต็กเขาจะกินแค่กระเทียมกับพริกไทย
เครื่องดื่ม
อะไรแบบนี้ครับผม
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
อ่า รับรสกันหน่อยครับผมแต่ว่าน่าจะได้รสชาติเนื้อไปแล้วนิดนึง
เป็นอะไรเหงื่อแตกจัง
มันตื่นเต้น
พูดเลย
เนี่ยค่ะอยากอยากทาน
อีกสองนาที
อืม
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยค่ะ
ไหวแล้ว
อยากกินมันบดใช่ไหมครับ
มันบดไอติมไอ
อันนี้มุกใช่ไหม
ผมไม่รู้จริงๆครับผมผมผม ผมไม่ค่อยได้ไอ้นี่ของหวานเท่าไหร่ครับนี่ขออนุญาตป้อนด้วย
ตกใส่หอยด้วย
ไม่ผมอยากให้รสชาติไอติมไปผสมกับหอย
นี่ถือว่าไวต่อต่อคุยกับเขาคุยกับเขา
สั่นครับสั่น แล้วผู้ชายที่จะเข้ามาจีบต้องเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆก็ต้องหน้าด้านนิดนึงเนอะเพราะว่าเป็นคนที่แบบต้องบุกนิดนึงเพราะว่าเป็นคนแบบถ้าไม่รู้จักก็จะแบบดูนิ่งๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี้
แต่จริงๆแล้วเป็นคนพูดมากนะถ้าสนิท
ใช่เหรอ
ใช่จ้ะ
อ่ะแสดงว่าอย่างนี้อย่างนี้คุยได้แล้วตัวด้วย
เราเรารู้สึกเกรงไหมคะเนี่ย
ตอนนี้ก็เริ่มจะไม่เกร็งแล้ว
ปากสั่นแล้วเนี่ย
ไม่สั่นครับถ้าปากสั่น
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเชีย
อืม หอยนี่แบบว่า
เดดล็อกถักเปียอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือ
เอาเลย
เอาแล้วผมบอกแล้ว
เอาที่มาแล้ว
ใช้ไม่เป็นปะคะหรือว่า
ใช้ยังไงเอาแล้ว
อันนี้แบบนี่ครับนี่เราก็
อืม
คีบไว้แล้วก็
อ้าวแล้วไงจ๊ะ
กินเข้าไป
เคี้ยวมันจะกรุบๆหน่อยอะ
อ๋ออันนี้ผมต้องขอความรู้นิดนึงอ่ะพี่ครับตัวครับไม่ว่าจะยากแค่ไหนเดี๋ยวผมก็จะเอาออกมาให้กินให้ได้
ไม่มันเอาไว้คีบเวลาร้อนแค่นั้นแหละมันเอาไว้
อันนี้
อันนี้หนีบเอออันนี้หนีบอ่ะเราก็มือสั่นเหมือนกันนะ
เวลาร้อน อ่า
เขินผมเหรอเขินผม
เฮ้ยคุณทำพนักงานเขินนะเนี่ย
อ้าวส่วนใหญ่ก็อันนี้แหละ
เอาเขาไปจีบพนักงาน
ไม่ได้จีบพนักงานครับไม่ได้จีบพนักงานอ๋อนี่นี่นี่ผมเจอแล้ว
รู้ป่ะนี่หอยอะไร
นี่อ่าน่าจะเป็นหอยเชลล์นี่ครับอ่ะ
ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่
นี่ครับอืม
หอยทาก
หอยทากครับเป็นหอยทาก
ไม่ใช่หอยหวานเหรอคะมันหอยหวานใช่ไหมคะ
หอยหวาน
หอยหวานจริงหรือเปล่า
หอยทากครับ
ถ้าเป็นกูกูเปรี้ยวปากเหลือเกิน
ใช่ไหม
คุณเหลืออีกยี่สิบวินะครับ
อ้าว
ครับถ้าเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยพอได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวลบเหงื่อให้
เดี๋ยวบอกเพราะว่า
ไม่เกี่ยวกับแอร์
ต้องเก็บไว้ในใจก่อนตอนนี้เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวไม่ลุ้น
เอ้ยจะมาหลอกถามได้ไง
แต่ผมคุยผมคุยได้สบายสบายสบายเลยเพราะปกติถ้าสมมติสนิทแล้วก็คุยยาวคุยเรื่อย
ไม่สนิทก็ดูพูดพูดเยอะนะพูดมากนะ
สิบ
ห้า สี่
ก็เก็บผมไว้ในใจบ้างแล้วกัน
สาม
เดี๋ยวเก็บไว้แบบให้คะแนน
สอง
ได้
หนึ่ง
มีคะแนนในใจแล้วค่ะ
ได้ครับ
ศูนย์หมดเวลา
หมดเวลาครับโอเค
ตื่นตาตื่นใจอยู่นะวันนี้
คุณหมดสิทธิ์แล้วนะที่จะทำยังไงให้เขาชอบแต่มีคะแนนพิเศษอีกแล้ว
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของใครที่พาชอบคนนั้นจะได้คะแนนพิเศษไปเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวให้พาอ่านดูนะครับสามเรื่องราวนี้ชอบเรื่องราวอันไหนมากที่สุด เดี๋ยวค่อยไลน์มาบอก <laughs> หยอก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 เล่นหยอกเล่นและเรื่องที่พาชอบมากที่สุดนั่นก็คือเรื่อง
เรื่องที่สามค่ะ
ใครเคยจะพาสาวซ้อนมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแต่ดันน้ำท่วมจนอดไปจุดจุดจุดกับสาว โอ้ยน้ำท่วมกรุงผักบุ้งหลงเหลง
คนทางนี้จะเป็นยังไงเนี่ย
คุณหรือเปล่าฮะ คุณหรือเปล่าฮะคุณหรือเปล่าฮะหรือใครครับได้คะแนนพิเศษไปเลยนะฮะหรือถ้า
อ่าผมยอมรับผมยอมรับ
ฮะ
มันเป็นเรื่องที่แต่งสีนิดหน่อย
อ๋อ
เล่าให้ฟังหน่อย
อ่าคืนนั้นไปร้านเหล้าใช่ไหมครับก็ไปดื่มปกติมันเป็นเรื่องของเพื่อนผมแต่ผมมีเอี่ยวด้วย
อ๋อ อ๋อเป็นเรื่องของเพื่อนเขานะครับเป็นเรื่องของเพื่อนเขาครับ
วันนั้นฝนตกหนักมากแล้วเพื่อนผมมาไปดิวสาวไว้แล้วน้ำมันท่วมทีนี้มันไปไม่ได้รถมันก็
อืม
เป็นเรื่องของเพื่อนใช่ไหมแต่ดูเล่าแบบว่าดูแบบคล่อง
เป็นเรื่องของ โอเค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 จบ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 เลยถือว่าคุณยอมรับว่ามันเป็นเรื่องของเพื่อนโดยคุณโอเค
เรื่องของ อยู่ในเหตุการณ์
อ่ะโอเคนะคุณได้คะแนนพิเศษไปแต่สุดท้ายผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวใครคือคน ที่เดทและพาประทับใจที่สุดในร้าน Mister French แห่งนี้เอาคนที่ได้ที่สองก่อนคือทางสายกลาง
อ่า
คนที่ได้อันดับที่สอง ในการจีบพาครั้งนี้คือใครครับคนที่ได้อันดับที่สอง ในการจีบพาครั้งนี้
คนนี้ค่ะ
เฮ้ย เอาแล้ว
เขาก็ดูน่ารักดีแต่มันอีกนิดนึงอ่ะ
อ่าโอ้โหเรามายืนอยู่ตรงนี้ครับ
เอออีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเลือกที่หนึ่งครับใครคือที่หนึ่งและผู้ที่ได้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง เอาแล้วว่ะ
ได้วัยกลางคน
เฮ้ยได้แก
โอเค
โอ้ย
ต้องเลือกที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่ง
ใครคือที่หนึ่ง ในการจีบพาครั้งนี้ และผู้ที่ได้ที่หนึ่ง
เอาแล้วว่ะ
คือใครครับ
คนนี้ค่ะกาย
เฮ้ย วิ่งมึงไหวเนี่ย มึงติดไหวเนี่ยแหมมึงติดไหวนะ
เขาดูเยอะดีดูพยายามดีดูอะไรก็ไม่รู้อะไรอ่ะ
สรุปมันดีไหมครับดีอยู่
ดูน่า ดูน่าจะทำอะไรได้เพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยดูกล้าที่จะแบบว่าเข้าหาด้วยบอกเราชอบผู้ชายหน้าด้านอะไรอย่างงี้อยู่แล้วด้วยอะค่ะ
เออไม่แต่วันนี้ดูมีความมั่นใจสุดเลย
เราได้ที่โหลเลยนะ อี พี ที่แล้วเขาแชมป์นะ
เอาเหรอเขาได้แชมป์มาเหรอ
เขาแชมป์ของเบียร์นะเขาแชมป์ของเบียร์นะโหวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับตัวผมเองที่มาถ่ายรายการที่นี่
นี่นี่
โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้ยพี่ก้มขนาดนี้พี่ไหว้พระเลยไหม
สนุกมาก ถ้าใครอยากจะติดตามความน่ารักของพา parplearn นะครับผมนี่
ค่ะก็ติดตามได้เลยเนาะก็มี Facebook Instagram TikTok YouTube ขึ้นไว้ให้
เต็มเลย
จะขึ้นขึ้น
ขึ้นไว้ค้างไว้ ห้า นาที
ค่ะ
ไปติดตามกันเยอะๆนะครับผมขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีโอกาสขอให้ The Snack พวกเราไป collab อะไรยินดีเลยนะครับนะ
ดีใจมาก ๆ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ได้คู่ไปด้วยคนหนึ่งกำลังโสดเลยช่วงเนี้ย
ผมก็โสดขาดคนตัดหญ้าฮะ
ขอบคุณสถานที่สวยๆ จ้า Mister French ร้านอาหารสไตล์ฝรั่งเศส ตั้งอยู่ในสุขุมวิท สี่สิบเก้า แยก สิบเอ็ด เปิดทุกวันตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน มีดนตรีสดเล่นทุกวัน อาหาร signature โคตรเยอะและอร่อยมาก ดูดิ Mister French ทุกคนมากันเยอะๆนะจ๊ะ
แล้วเรามีผู้จัดการส่วนตัวที่เก่ง แต่ทราบข่าวมาว่าผู้จัดการของคุณนี่เขาเป็นคนจีน
ใช่ครับ ใช่
อยากให้เขาแบบฝากถึงอะไรแฟนๆชาวจีนให้หน่อยได้ไหม
ว่าว่าชวนไว้สอง
ชงเชงชิงชง ชงชิงเชงชง
เช้งอะไร
เออ
ไม่น่าไปแซวเขาเลย
เออมั่นใจนี่โอ้ยส่งไปให้เล่นนี่เดี๋ยวดูคนนี้
เดิงเขาหมา หวังตีเจ้า
หวานหวานๆเลย
วิ่งไอเช็คครบรุ่นใหม่ตะไวไฟเช็คครบแต่ snack ของจริงไอเช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอเช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอเช็คครบรุ่นใหม่ตะไวไฟเช็คครบแต่ snack ของจริงไอเช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอเช็คครบ